58 วันที่ 28 กันยายน ร่องน้ำหนึ่งเจ้าแม่หงหยกเรือดีจากท่าไคร้ร่องน้ำที่สองเจ้าแม่บัวคำเรือดีจากเหล่าล้อม ร่องน้ำที่สามเจ้าแม่สายรุ้งจากบ้านนาแล และร่องน้ำที่สี่ขวัญใจชาติสยามเรือดีจากส้มป่อยเหนือ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยอะไรจะเกิดมันก็เกิดนะครับตอนนี้ไม่แน่แล้วเว้ยหัวเรือคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับยังเท่ากันอยู่ยังไม่หนียังไม่ห่างใครก็ยังหนีกันไม่ออกครับยังเกาะกันอยู่ครับเกาะคงเหมือนออกมาทั้งสี่ลำครับใครก็จะเป็นหนึ่งนะเที่ยวนี้ครับรอที่บัวคำเจ้าแม่บัวคำพยายามจะหนีออกมาแล้วเอาร่องน้ำสี่แถวแล้วร่องน้ำสามนะครับเจ้าแม่สายรุ้งพยายามจะตีคู่ขึ้นมาอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาขยับขยับขยับแล้วก็สับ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 จี้จี้จี้ขึ้นมา
เอาแล้วร่องน้ำสองเจ้าแม่บัวคำจากหล่อล้อมนำขึ้นมาแล้วประมาณครึ่งลำเรือเลยครับจี้ขึ้นมาในขณะนี้เจ้าแม่หงหยกจากท่าไขนาแลตายไปได้แล้วลูกสั่งลูกโซ่ลูกเบียดขึ้นมาเลยครับเจ้าแม่สายรุ้งจากนาแลก็ไม่ยอมเหมือนกันโอ้โหนะครับไปแล้วเว้ยไปแล้วมาเจ้าแม่บัวคำบัวคำบัวคำ speed แล้วบัวคำจะบินแล้วนะครับจี้ขึ้นมาตามขึ้นมาด้วยนะครับเจ้าแม่หงหยกหงหยกเจ้าแม่สายรุ้งจากนาแลเอาละเว้ยเอาละวะชาติสยามจะแผ่วแล้วแผ่วแล้วแผ่วแล้วไปแล้วไปแล้วตอนนี้ไปแล้วเจ้าแม่บัวคำจากเราล้อมไปแล้วเว้ยไปแล้ววะเข้าร่องน้ำแล้วเอาแล้วเสียบขึ้นไปเสียบขึ้นไปครับต่างคนต่างแผ่วต่างคนต่างหมดแล้วหมดหรือยังยังไม่หมดนะครับจะจี้ขึ้นไปตีขึ้นไปสายรุ้งตีขึ้นไปตีขึ้นไปตีขึ้นไปเพื่อแม่บัวคำจากเราล้อมหนีเราล้อมจากบัวคำหนีขึ้นไปหนีขึ้นไปไกลซะเหลือเกิ
เอาละครับตอนนี้ก็เห็นตามสายตาแล้วครับร่องน้ำสองนะครับเจ้าแม่บัวคำยังนำอยู่ร่องน้ำสองนะครับร่องน้ำหนึ่งเจ้าแม่หงหยกหงหยกเขาพยายามเกาะท้ายขึ้นไปเอาเกาะท้ายไปขวัญใจสยามครับชาติสยามก็จะคงจะแผ่วแล้วแผ่วแล้วครับหมดหมดมาบนเต็มสูบมาบนเต็มถังมีหวังหมดแน่หมดแน่เอาละครับร่องน้ำสองยังนำเจ้าแม่บัวคำพยายามจะหนีสับสับสับขึ้นไปเรื่อยๆ
น เอาแล้วในขณะนี้ครับพี่น้องจ๋าจับตาดูให้ดีนะครับเจ้าแม่บัวคำเรือดีอย่างพี่น้องบ้านเหล่าล้อม speed ตัวขึ้นไปอย่างแรงจะแซงเข้าเส้นชัยแล้วแต่นี่วัน10 เมตรเท่านั้นนะครับบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมานะครับเจ้าแม่สายรุ้ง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 แล้วก็เจ้าแม่หงหยกเส้นชัย